เก็บของเยอะ ล็อกแน่น อเนกประสงค์ กับกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ Extreme PUMPKIN แบบ Stacking Case กล่องใหญ่จุได้เยอะ รองรับน้ำหนักได้ ยี่สิบ กิโลกรัม ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง เลือกใช้วัสดุเกรด A ผสมกันระหว่าง เอ บี เอส และ พี ซี ให้ความแข็งแรงและยืดหยุ่นของเนื้อพลาสติก ทนทานต่อทุกสภาพการใช้งาน และให้อายุที่ยาวนาน สลักล็อกทนทาน หมุนล็อก หมุนเปิด หมุน connect ต่อประกอบ ใช้งานได้อเนกประสงค์ มือจับสองด้าน ใช้งานสะดวก ตัวล็อกแข็งแรง กระทัดรัด เคลื่อนย้ายสะดวก กับกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ Extreme PUMPKIN แบบ Stacking Case
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง